งาน CAF เนี่ย CAF เนี่ยมันย่อมาจาก Cosplay Art Festival มันเป็นคำที่เพราะนะ พี่ก็เป็นคนชอบเพลง Thailand Game Show ปีล่าสุดนะ ที่เริ่มประโยคว่าก็มาดิ CAF
ก็มาดิครับพวกเรากลับมาแล้วคุณก็มาดิวะ
คือจริงๆที่ผ่านมานะครับ Show No Limit ผู้ผลิตงาน Thailand Game Show เนี่ยเราก็จัดงาน Thailand Game Show ในปี สองพันเจ็ด
เต็มคิวพร้อมแบกไม่มีการแจกแบบชิวพร้อม
และเราก็ยิงยาวกันมาเนี่ย สิบหก ปีก้าวสู่ปีที่ สิบเจ็ด เนี่ย เวลามันมีความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นในแต่ละครั้ง ก็จะมีคนถามว่าทำไมไม่ทำมากกว่าปีละครั้ง แต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศเราซึ่งเป็นประเทศบริโภคเกมมาก แต่เรายังไม่ใช่ผู้ผลิต เราก็ต้องไหว้วานต่างประเทศมาออกบูธใช่ไหมครับ ทีนี้การเชิญเข้ามาเนี่ยปีละครั้งเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ มันมากันได้อย่างเต็มที่เต็มเหนียว แต่พอจะให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยบอกตรงว่าจากการคำนวณเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก ๆ ทีนี้เพื่อจะให้ Thailand Game Show ซึ่งถือว่ามี element ที่สำคัญหลากหลายบทเนี่ยดึงเอาบางส่วนออกมาเป็น flavor หรือรสชาติใหม่ที่สำคัญ
T G S Cosplay Contest!
Cosplay คุณคงจำได้ว่าทุกๆ ปีเนี่ยจะมี Cosplayer หรือบรรดา layer ใช่ไหมที่มาเต็มไปหมดเนี่ยถ้าจะถามว่าจะจัดงานใหม่เพื่อจะเอาใจคนกลุ่มไหน พี่คิดถึงกลุ่มนี้ก่อนเลย เขามาเป็นสีสันที่ดีกับเราทุกปี ด้วยความชอบของเขาเองนั่นแหละ การประกวดมันก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมที่มีเงินรางวัลที่อาจจะใช้คำว่าต้องมาแข่งขันประชันกัน แต่จิตวิญญาณนั้นมันอยู่ในตัวเขาอ่ะเขาแต่งตัวออกจากบ้านมาเขาได้มาเป็นตัวละครที่เขาชื่นชอบจริง ๆ อย่างเงี้ย feel มันดีมาก เราก็เลยเนี่ยอยากได้ feel แบบนี้มาอยู่ในงานที่มีขนาดย่อลง แต่สามารถจะขยายตัวไปในที่อื่น ๆ ได้ craft เนี่ยในในชื่อแบบกระดกลิ้นเนี่ยก็คือการพิถีพิถันใช่ไหมงาน craft แล้วทีนี้ถ้าเราเอาตัวอักษร Cosplay ที่เป็น art และจัดเป็น festival มันก็ก่อเกิดเป็นงาน craft ฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้งานเนี้ยมีได้มากกว่าปีละครั้ง แต่เราจะ craft แรกกันในหอศิลป์แห่งชาตินะครับ ซึ่งว่าที่นี้ก็เป็นที่แรกที่มีการจัดงานด้วยหลังจากสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดี เพราะว่างานสำคัญสำคัญของโลกเวลาเราไปในเมืองดังๆเนี่ยเขาจะเลือกจัดในศูนย์ที่ราชการทำขึ้น และวันนี้เราก็มีหอศิลป์แห่งชาติอยู่ใจกลางเมืองคือพระรามเก้าถนนวัฒนธรรมใช่ไหมครับมันก็เป็นอะไรที่สมดุลมากๆที่จะก่อเกิดสิ่งนี้ครับ
แล้วเจอกัน
ที่อ่าน CAF นะคะ
ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราดีใจมากๆ Hakken ซึ่งเป็น Cosplayer เบอร์ต้นของโลก จะมายืนอยู่ในอากาศเดียวกันกับเราแล้ว แล้วคุณเป็น Cosplayer เป็นเหล่า layer เหมือนกันเนี่ยคุณจะ enjoy กับการเข้ามาอยู่ใน community ที่ทุกคนก็อยากจะมาเห็นเบอร์ต้นระดับโลกใช่ไหมครับ Hakken เนี่ยเขามาจากมาเลเซีย นอกจากนี้สิงคโปร์เนี่ยส่ง Xiaoyu มา แล้วก็ที่ไต้หวันเนี่ยก็มี Ely Ely ก็จะมาด้วย นี่ก็เป็นผลพวงที่ทีมงาน Thailand Game Show เดินทางทั่วโลกเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยว เราไปเสพวัฒนธรรมชาว layer จากงาน Cosplay ดังๆของโลกเนี่ยเราก็ไปจีบเหล่า layer เหล่านี้มา ซึ่งเขายินดีครับเขาอยากมาเมืองไทย และทุกคนก็พร้อมที่จะมาเป็นปรากฏการณ์แรกของงาน CAF Cosplay Art Festival ในครั้งนี้ครับ นอกจากนี้เรามี Cosplayer ไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกนะครับ อย่างคุณเซ่ คุณเทมส์ คุณน็อกอย่างเงี้ยสามชื่อนี้พอพูดชื่อโอ้เบอร์ต้นของไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงเลยมาอยู่ในงานนะครับ Cosplayer ไทยก็มาออกบูธนะครับ รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าบูธ คนที่จะมาออกเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่ Vtuber อย่างเงี้ย
Algorhythm Project.
Algorhythm Project หรือแก๊งหัวหอมตอนนี้ดังมากนะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หลักเลยที่เขาจะมามีพื้นที่จัดแสดง และเขาก็จะมีเวทีรวมผู้คนที่ชื่นชอบในเรื่องนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโลกใหม่มาก ๆ ที่ทุกคนจะ enjoy มี Random Dance เราจะเต้นกันหน้าหอศิลป์แห่งชาติ เราจะหาอะไรขึ้นมาให้คุณสนุกกันได้ แล้วเราเต้นพร้อมกันบันทึกภาพแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลก หอศิลป์แห่งชาติเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเหมาะสมมากกับงาน CAF โลโก้เรา CAF คุณมองโลโก้เราดีๆ เมื่อไปนาบกับหอศิลป์แห่งชาติ เท่ากันเป๊ะ โอ้โห เหมือนสร้างมาเพื่อกัน และก็ที่สำคัญที่สุดเลย บรรดา layer ทุกคนหากแต่ง Cosplay มา เราให้เข้างานฟรีนะครับอ่าฉะนั้นเมื่อคุณเป็น Cosplayer คุณเดินเข้างานนี้อย่างสง่างาม ไม่ต้องเสียค่าบัตรอ่าแต่ขออนุญาตนะสำหรับคนที่มินิมอลนะแต่งน้อยมีคณะกรรมการพิจารณานะเพราะบางคนเอาง่ายไงเอาดาวดวงหนึ่งมาติดผมเป็น Cosplay ครับอ่าอันนี้เดี๋ยวให้กรรมการหน้างานเขาเป็นคนพิจารณาแบบเคส by case แต่ผมว่าจะสนุกมาก ๆ เพราะว่ามันถือเป็นสีสันที่พวกเราจะมารวมตัวกันแล้วสร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนให้กับสังคม Cosplayer บ้านเรา แน่นอนสีสันครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทุกคนได้มาแสดงออกในตัวตนของตัวเองนะครับ แต่ว่าทุกคนจะได้ประกวดด้วย การขึ้นเวทีประกวดเนี่ยเรามีรางวัลรออยู่ ยี่สิบสอง รางวัล ยี่สิบสอง รางวัลสำหรับ ยี่สิบสอง Cosplayer ที่จะได้สิทธิ์เข้า boot camp boot camp ในครั้งนี้ก็คือเราจะบ่มคุณอย่างเต็มที่ เพื่อคัดชายหนึ่งหญิงหนึ่งบุกไปที่งาน Thailand Game Show ล้อเล่นไปงาน GSTAR ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ Cosplayer โดยตรง แต่ว่าเรื่องนี้ผมว่า Cosplayer จะรักเธอ MindaRyn MindaRyn เนี่ยเป็นศิลปินไทยนะครับ ที่ได้ไปเดบิวต์ที่ประเทศญี่ปุ่นในฐานะนักร้องอานิซอง ซึ่งในอดีตเนี่ย Thailand Game Show ก็เคยมีอานิซองสำคัญของโลกเป็นเบอร์ต้นอย่างคุณฮิโรโนบุคาเงยามะ ร้อง Dragon Ball Jam Project เนี้ยมา ตอนนี้คนไทยเราเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจใหญ่ ๆ จากการร้องเพลงอานิซองเนี่ยไปเป็นนักร้องเดบิวต์ในญี่ปุ่นด้วยเพลงการ์ตูนหรืออนิเมะเหมือนกัน โอ้โหนี่น่าชื่นชมมาก เราก็เชิญคุณ MindaRyn มาสร้างสีสันนะครับ ก็จะมีเวทีที่เธอจะได้แสดงเพลงอานิซองมากมาย ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะถูกใจ Cosplayer ทุกๆ คนครับ ถือว่างาน CAF เนี่ยจะเป็น Road to Thailand Game Show นะครับ เพราะว่า Thailand Game Show ในครั้งล่าสุดนี้ก็จะเกิดขึ้น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่เราเคยจัดงานปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสอง Comeback ปีนี้นี่ Assemble เลยนะครับ รวมตัวกันเข้ามาประดังกันอย่างเต็มที่ งานนี้นะครับเป็นการปักธงนะครับ เพื่อจะให้ประเทศไทยเนี่ยมีงานเพิ่มในด้านของสีสันแห่ง Cosplay และผมเชื่อว่าวัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมที่หลายคนชื่นชอบ ถ้าคุณชื่นชอบสิ่งนี้ออกมาแสดงพลังด้วยกันครับ พวกเราทีมงานประกาศข่าวนี้ออกไปงาน CAF หรือ CAF เนี่ยเราดีใจนะที่ ชาว Twitter เนี่ยนะก็พูดเรื่องนี้เป็นคำที่เราฟังแล้วชื่นใจมาก เขาบอกหอศิลป์แตกแน่ เอาเป็นว่าเราก็เชื่อว่าในวันนั้นเนี่ยมันจะเกิดภาพของผู้คนที่คลาคล่ำคึกคักเต็มพื้นที่หอศิลป์แห่งชาติ ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ อยู่ในพื้นที่ของกระทรวงวัฒนธรรม ติดกับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่คุณรู้จักกันดี ฉะนั้นผมเชื่อว่าพื้นที่นี้ที่หลายคนเล็งมานานผ่านหลายครั้ง เมื่อไหร่จะเปิดนี่แหละครับ เปิดแล้ว และเปิดแรกก็จัดไปเลยกับงาน CAF Cosplay Art Festival พบกันให้ได้นะครับ สามสิบ มิถุนายนสิ้นเดือนนี้ ลากไปถึง หนึ่ง และ สอง กรกฎาคม เจอกันกับงาน CAF เพราะว่าผมไปแน่นอน และผมอยากจะเชิญชวนทุกคนด้วยเพลงนี้ครับ ก็มาดิ CAF
กลับมาอีกครั้งพร้อมโชว์รับความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าใครหน้าไหนขอใส่จนสุดพลัง
ในท้ายนี้ Show No Limit ผู้ผลิตงานใหม่อย่างงาน CAF เราจะขึ้นงานนี้ไว้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ อย่างดีมาก ๆ เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพล Pixel One ขอบคุณคุณ V Algorhythm Project ขอบคุณคุณกริดจาก Dex ขอบคุณคุณกุ้งจาก Cos Cos Suki นะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่อย่างกระทรวงวัฒนธรรมด้วย แล้วพบกันให้ได้ในงาน CAF นะครับ
เตรียมพบกับเหล่า Cosplayer ชื่อดังในงาน Craft สองพันยี่สิบสาม งาน Cosplay สุดยิ่งใหญ่แห่งปี สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ ณ หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยผู้จัดงาน Thailand Game Show